มาครับ มาพบกับครูโฟอีกครั้งนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เรามาเรียนอะไรกันนะครับ ก่อนแรกเรามาเริ่มทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันก่อนนะครับ ภาพประกอบนะครับ ภาพประกอบคืออะไรนะครับ ภาพประกอบคือภาพที่นำแสดงขึ้นมาเพื่อประกอบเรื่องราวต่างๆนะครับ นักเรียนอ่าเรื่องราวต่างๆ คืออะไรเรื่องราวเรื่องราวต่างๆ ก็คือเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าเรื่องราวในอดีตของเราที่เราอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นเขาได้รับรู้ครับ บางทีเราอาจจะพูดไปเขาอาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมครับเราอาจจะมีภาพประกอบให้เขาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะวาดภาพประกอบให้เขาเห็นอ่าอันนี้คือเรื่องราวของภาพประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนต้องการอธิบายเรื่องราวที่มีรายละเอียดมากเห็นไหมครับ เรื่องราวที่มีรายละเอียดมากก็คือแบบว่าเรื่องราวเราอยากเราจะเล่าเรื่องราวที่มีความยาวมากใช่ไหมครับ มีรายละเอียดมีดีเทลของเรื่องราวมากอ่าถ้าเราเล่าไปอาจจะนานใช่ไหมครับ ถ้ามีภาพประกอบให้เขาเห็นน่ะเขาอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับต่อไปนะครับ ภาพประกอบจะช่วยทำให้ผู้อื่นเข้าใจรายละเอียดเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ ผู้อื่นจะเข้าใจรายละเอียดรายละเอียดเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น จะเข้าใจเรื่องราวของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ และไม่ว่านักเรียนต้องการอธิบายเรื่องใด ภาพประกอบก็จะช่วยให้อธิบายเรื่องราวของนักเรียนได้น่าสนใจมากขึ้นเช่นกันเห็นไหมครับอ่าถ้ามีภาพประกอบใช่ไหมครับ เรื่องราวของเราก็จะดูน่าสนใจ เพราะว่าคนที่ฟังก็จะเห็นภาพว่าอ่าเรากำลังเล่าเรื่องราวอะไรอยู่นะครับ โอเคครับ ตัวอย่างภาพประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับอ่ามาดูนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เขาจะนำเสนอมีอะไรบ้างนะครับ เที่ยวบางแสนอ่าบางแสนมีอะไรครับนักเรียน เคยไปบางแสนไหม บางแสนก็มีทะเลใช่ไหมครับอ่าบางแสนมีทะเลที่สวยงามนะครับอ่าเรามาดูบทความกันนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไปเที่ยวทะเลที่บางแสนอ่าเห็นไหมครับ เห็นรูปแรกไหมลูกอ่าเขาก็ได้ไปเที่ยวทะเลกับพ่อแม่ใช่ไหมครับ มีพ่อมีแม่มีลูกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับอ่าครอบครัวแสนสุขนะครับ ฉันดีใจมากเที่ยวบางแสนนั้นสนุก ลมที่ชายหาดพัดแรงเห็นไหมครับอ่าเขาวาดรูปชายหาดด้วยใช่ไหมอ่าเห็นไหมครับชายหาดสวยงามมากเลยนะครับ อากาศแจ่มใสอ่าเขาก็วาดความบริสุทธิ์ของชายหาดใช่ไหมครับ อันนี้คือภาพประกอบก็จะเล่าเรื่องราวว่าเราไปสถานที่อะไรและที่อะไรมาสมมุติว่าตัวอย่างเขาไปทะเลใช่ไหมครับ ก็อธิบายว่าอ่าเขาไปเที่ยวทะเลอากาศแจ่มใสนะอ่าน้ำสวยงามมากใช่ไหมครับอ่ามีน้ำมีผู้คนมากมายนะครับ มีผู้คนนั่งอยู่บนผ้าใบบนเก้าอี้ผ้าใบใช่ไหมครับอ่าต่อมาครับ ฉันอยากเล่นน้ำทะเล คุณพ่อกับคุณแม่ก็พาฉันไปใส่เปลี่ยนชุดอ่าเปลี่ยนชุดเล่นน้ำทะเลเห็นไหมครับอ่ารูปที่สองเห็นไหมลูกอ่าเปลี่ยนชุดเล่นน้ำทะเลกันใช่ไหมครับ ก็บอกเล่าเรื่องราวว่าอ่าไปบางแสนทำอะไรบ้างใช่ไหม อ่าไปชมชายหาดเล่นน้ำทะเลใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับคือภาพที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวภาพประกอบที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเห็นแล้วเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่า วันนั้นเราไปทำอะไรมาบ้างครับ เสริมความรู้ของภาพประกอบนะครับอ่ะเราไปดูกันนะว่าเสริมความรู้มีอะไรบ้างนะครับ เป็นภาพที่เขียนขึ้นเพื่อเล่าเรื่องราวหรือถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆอ่าเป็นภาพที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้คนอื่นได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับให้ผู้อื่นได้รับรู้โดยมีจุดมุ่งหมายในการสอดคล้องกับเรื่องราวนั้นๆและให้เกิดความเข้าใจได้ถูกต้องอ่าเป็นทั้งภาพประกอบเรื่องราวหนังสืออ่าหนังสือนักเรียนเคยเห็นหนังสือไหมหนังสือการ์ตูนเคยดูไหมครับอ่าอ่าสมมุติว่าเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับก็จะมีภาพแล้วก็มีตัวคำบรรยายหนังสือใช่ไหมครับอ่าตัวภาพก็คือภาพประกอบเรื่องราวนะครับภาพประกอบในเรื่องราวของหนังสืออ่าก็จะมีรูปภาพแล้วก็มีบทความขึ้นมาใช่ไหมครับอ่าต่อมาก็เป็น คัมภีร์หรือภาพเขียนฝาผนัง อาคารอ่าภาพเขียนฝาผนังอาคารนักเรียนเคยไปวัดไหมครับ ไปดูฝาผนังวัดไหมครับอันนั้นก็จะบอกเรื่องราวของพระพุทธศาสนานะครับอ่าต่อมาเป็นสถาปัตยกรรมต่างๆและรวมถึงภาพโฆษณาต่างๆด้วยภาพโฆษณาต่างๆอ่ะนักเรียนอาจจะไป เค เอฟ ซี อ่ะสมมุติว่านักเรียนหิวไก่ทอดไปกิน เค เอฟ ซี ใช่ไหมครับ หันไปปุ๊บก็จะเจอภาพโปสเตอร์ใช่ไหมครับ ภาพโปสเตอร์ก็จะเป็นภาพประกอบในการบอกว่าเมนูอันไหนน่าสนใจใช่ไหมครับอ่าโปรใหม่เมนูใหม่คืออะไรของวันนี้ราคาถูกใช่ไหมครับอ่าภาพประกอบก็จะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้คือภาพประกอบนะครับตัวอย่างของภาพประกอบในงานจิตรกรรมนะครับนักเรียนอ่าอันนี้นักเรียนอาจจะเห็นในสถานที่ที่วัดนะครับอ่าเป็นภาพประกอบในฝาผนังนะครับ ภาพประกอบฝาผนังก็จะเล่าเรื่อง ประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนานะครับอ่าอาจจะเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ นรกกระภูมิใช่ไหมครับอ่าอันนี้นักเรียนอาจจะได้เห็นตามวัดนะครับส่วนใหญ่ภาพประกอบในเชิงฝาผนังครับต่อมาก็จะเป็นรามเกียรติ์ใช่ไหมอ่าอันนี้เราก็จะเห็นตามวัดเหมือนกันใช่ไหมครับเรื่องราวของรามเกียรติ์ลายไทยใช่ไหมครับ อ่าพวกนี้ก็คือภาพประกอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นภาพประกอบเรื่องราว วรรณคดีนวนิยายต่างๆนะครับ อ่าก็มีเรื่องราวศาสนา วรรณคดีนวนิยายนะครับโอเคครับ ครับเรามาเรียนรู้เรื่อง character กันบ้างนะครับอ่ะมาดูกันละครับว่า character คืออะไร ในส่วนการวาด character การ์ตูนเพื่อสื่อเรื่องราว character ถือเป็นสิ่งสำคัญมากอ่าเห็นไหมครับ character คือบุคลิกนะครับอ่าคือการวาดบุคลิกของคนนะครับอ่าอาจจะเป็นสิ่งต่างๆก็ได้นะครับอ่า character คือการวาดบุคลิกนะครับ ที่ช่วยสื่อให้ผู้ชมเข้าใจถึงกับผู้สร้างกำลังสื่อถึงอ่าผู้สร้างกำลังสื่อถึงว่า จะหมายถึงว่าแบบ character ตัวนี้เป็นใครใช่ไหมครับ อาจจะว่า character เป็นตัวโกงใช่ไหมครับ เป็นพระเอก เป็นนางเอกใช่ไหมครับ character ก็จะบ่งบอกนะครับคุณคุณลักษณะของตัวละครนั้นๆนะครับ หรือเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราคาดเดาเรื่องราวต่างๆของเนื้อเรื่องได้ บางทีก็อาจจะเราอาจจะรู้รู้เนื้อเรื่องก็ได้นะครับอ่ะสมมุติว่าเป็น character ในการ์ตูนใช่ไหมครับอ่า character ออกมาปุ๊บอ่าเราก็รู้ว่า character ตัวโกงเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่าหน้าตาก็จะดูดุดันหน่อยใช่ไหมครับอ่าพระเอกหน้าตาก็จะดูหล่อนางเอกก็หน้าตาก็จะดูสวยใช่ไหมครับเราเห็นปุ๊บเราก็รู้ว่าใครเป็นพระเอกนางเอกใครเป็นตัวโกงใช่ไหมครับ character ก็จะบ่งบอกลักษณะภายนอกนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่าง character สื่ออารมณ์นะครับอ่าเห็นไหมครับจะเป็นใบหน้าสื่ออารมณ์ต่างๆใช่ไหมครับอันนี้มีทั้งของผู้หญิงของผู้ชายเลยนะครับเห็นไหมครับใบหน้าดีใจใบหน้าเศร้าใช่ไหมครับใบหน้าตกใจใบหน้าร้องไห้ใช่ไหมครับอ่าใบหน้ามีความสุขแล้วก็ใบหน้ากำลังสงสัยใช่ไหมครับบางรูปก็ใบหน้าที่มีความรักใช่ไหมครับเห็นไหมครับ character ก็จะบ่งบอกสีหน้านะครับอ่าสมมุติว่า character ใบหน้าก็คือการบ่งบอกสีหน้าว่าตอนนั้นกำลังรู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหมครับอาจจะรู้สึกดีใจอ่าหน้าตาก็จะดูร่าเริงใช่ไหมครับ รู้สึกเศร้าเห็นไหมครับอ่าหน้าตาก็จะดูเศร้าดูร้องไห้เมื่อเรามองเห็น character พวกนี้เราก็จะเข้าใจในอารมณ์ของเขานะครับว่าเขารู้สึกอะไรอยู่เห็นไหมครับ ก็มีหน้าตามากมายครับให้เราดูเห็นไหมครับท่าทางหน้าตา character หน้าตาต่างๆนะครับ ต่อไปเลยครับ นะครับอันนี้ก็เป็น character สื่ออารมณ์เหมือนกันนะครับอ่าการวาด character นั้นเราต้องเข้าใจบุคลิกของใบหน้าคนก่อนนะครับอ่าเราอาจจะมีต้นแบบมาจากรูปจริงก็ได้นะครับถ่ายรูปตัวเองออกมาหรือว่าหาต้นแบบในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าต้นแบบจากที่ครูสอนก็ได้นะครับเราลองมาหัดวาดกันดูนะครับว่า character วาดยังไงสมมุติว่าวาดหน้าดีใจใช่ไหมครับอ่าหน้าดีใจเราก็ต้องยิ้มใช่ไหมครับยิ้มมีความสุขใช่ไหมครับหน้าโกรธก็ทำปากบึ้งใช่ไหมครับอ่าทำหน้าโมโหใช่ไหมครับเห็นไหมอันนี้ก็คือการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านทางใบหน้านะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองหัดวาด character ดูนะครับเห็นไหม เริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ครับเริ่มจากภาพแบบ character ที่ดีใจยิ้มอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือง่ายสุดเลยนะครับเห็นไหม character พวกนี้อาจจะเป็นนักเรียนอาจจะเห็นในการ์ตูนฝรั่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ตูนฝรั่งนะอันนี้ส่วนใหญ่เป็น character ของตัวผู้หญิงทั้งนั้นนะครับเห็นไหม มีกันรูปหน้าอะไรยังไงบ้างครับเห็นผู้หญิงใส่แว่นไหมครับมี feel อดนอนใช่ไหมครับมี feel เจ้าเล่ห์มีอารมณ์โมโหใช่ไหมครับเห็นไหมครับมีดีใจมียิ้มใช่ไหมครับโอเคนะครับ องค์ประกอบพื้นฐานของร่างกายมนุษย์เรามาดูองค์ประกอบพื้นฐานของร่างกายมนุษย์กันนะครับ โครงสร้างต่างๆซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างโครงสร้างต่างๆก็คือโครงสร้างของร่างกายมนุษย์นะครับ character ในแบบฉบับของเราเอง character ในแบบฉบับของเราเองก็คือเราอาจจะคิด character ตัวละครขึ้นมานะครับแล้วก็วาดออกมาเป็นแบบฉบับของเราเองนะครับ เราต้องคิดหน้าตาของ character ตัวนั้นนะครับว่าเราอยากให้ตัวนั้นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับอันนี้คือ character ของเราเองนะครับ การเรียนองค์ประกอบและโครงสร้างเหล่านี้จะช่วยพัฒนาฝีมือของคุณให้ดียิ่งขึ้น การสเก็ตโครงสร้างถือเป็นพื้นฐานในการวาดรูป การสเก็ตงานก็คือพื้นฐานในการวาดรูปครับก็คือการเขียนรูปบ่อยๆนั่นเองใช่ไหมครับเราอาจจะวาดตัวการ์ตูนบ่อยๆอ่ะเราก็จะมีทักษะในการวาดดีที่ดีขึ้นนะครับ และเป็นพื้นฐานในการวาดรูปเห็นไหมเป็นพื้นฐานทักษะในการวาดรูปใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดเราเขียนบ่อยๆเราก็จะมีฝีมือที่ดีขึ้นนะครับเราก็จะมีความเคยชินที่ดีขึ้นนะครับ และเป็นพื้นฐานที่นักวาด นักวาดเห็นไหมครับ นักวาดต่างๆนักวาด character เห็นไหมครับนักวาด character ควรนำมาปรับประยุกต์ใช้ด้วยเช่นกันอ่าเห็นไหมครับก็คือ นักวาดนะครับต้องก็ต้องหัดเขียนตลอดเวลานะครับให้ฝีมือนั้นคงที่นะครับบางคนไม่ได้วาดนานใช่ไหมนักเรียนอ่าไม่ได้วาดนานบางทีก็กลับมาวาดไม่ได้ก็มีนะครับวาดไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดนักเรียนวาดอยู่สม่ำเสมอเนี่ยนักเรียนก็จะวาดเก่งขึ้นนะครับ นี่คือการวัดสัดส่วนของร่างกายมนุษย์นะครับ ให้เรากะขึ้นมาประมาณเจ็ดส่วนครึ่งถึงแปดส่วนนะครับแต่ละส่วนต้องมีความเท่ากันนะครับนักเรียนเห็นไหมครับอ่าเรามาเริ่มจากสัดส่วนของผู้ชายก่อนนะครับ อ่าเริ่มแรกเห็นไหมครับส่วนใหญ่ผู้ชายคนเอเชียนะครับจะมีประมาณเจ็ดส่วนครึ่งนะครับ คนทั่วไปก็จะประมาณเจ็ดส่วนครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนที่สูงขึ้นมาหน่อยอ่าอย่างเช่นชาวฝรั่งเงี้ยครับที่มีความสูงใช่ไหมครับก็จะเป็นประมาณแปดส่วนนะครับนักเรียนอ่าเราเราลองมาดูกันนะครับหนึ่งส่วนแรกคือไงครับหนึ่งส่วนแรกคือหัวใช่ไหมครับจากหัวจากหัวถึงปลายคางคือหนึ่งส่วนนะครับต่อมาครับส่วนที่สองจากปลายคางถึงหน้าอกคือส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สามคือจากหน้าอกถึงเอวอ่าถึงส่วนที่สามนะครับส่วนที่สี่คือจากเอว ถึงหน้าขาอ่าคือส่วนที่สี่นะครับส่วนที่ห้าคือจากหน้าขาถึงหัวเข่านะครับ ส่วนที่หกคือหัวเข่าถึงหน้าแข้งนะครับ ส่วนที่เจ็ดคือจากหน้าแข้งถึงข้อเท้านะครับเห็นไหมครับส่วนที่ส่วนที่เป็นส่วนเจ็ดครึ่งหรือแปดก็คือก็คือเท้านะครับเท้าของเราเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นผู้ชายก็จะมีประมาณเจ็ดส่วนครึ่งถึงแปดส่วนนะครับ ต่อมาเป็นผู้หญิงเห็นไหมครับโครงสร้างของผู้หญิงผู้หญิงจะมีความตัวเล็กกว่าผู้ชายใช่ไหมครับ แต่บางทีก็จะเจอผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าผู้ชายใช่ไหมอ่าอันนั้นจะอาจจะถึงประมาณเจ็ดส่วนถึงแปดส่วนได้นะครับแต่ว่าหลักๆผู้หญิงจะไม่เกินหกส่วนครึ่งนะครับนักเรียน เราลองมาดูกันนะครับมาตรฐานของผู้หญิง หนึ่งส่วนเหมือนกันเลยครับจากหัวถึงปลายคางคือหนึ่งส่วนใช่ไหมครับ จากปลายคางถึงหน้าอกคือสองส่วนนะครับ จากหน้าอกถึงเอวคือสามส่วนนะครับ จากเอวถึงหน้าขาคือสี่ส่วนนะครับจากหน้าขาถึงหัวเข่าคือส่วนที่ห้านะครับจากหัวเข่าถึงหน้าแข้งคือส่วนที่หกนะครับเห็นไหมส่วนที่เจ็ดก็กลายเป็นเท้าเลยใช่ไหมครับเพราะว่าผู้หญิงมีความสูงน้อยกว่าผู้ชายนะครับเห็นไหมอันนี้คือเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดผู้หญิงมีความสูงน้อยกว่าผู้ชายนะครับมาตรฐานของผู้หญิงนะครับเนี่ยประมาณหกส่วนครึ่งนะครับอันนี้คือการวัดสัดส่วนในการวาดคนนะครับอ่าไม่ยากนะนักนักเรียนไม่ยากนะครับเราต้องกะสัดส่วนขึ้นมาหนึ่งส่วนก่อนนะครับแต่ละส่วนต้องมีความเท่ากันทุกส่วนนะครับนักเรียนเราอาจจะสัดส่วนขึ้นมาสัดส่วนที่หนึ่งแล้วก็ทาบจากสัดส่วนที่หนึ่งลงมาเรื่อยๆถึงเจ็ดส่วนครึ่งนะครับ โอเคครับ อ่าครับอันนี้คือ character ตัวละครที่จะเป็นเหมือนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับก็จะมีความหล่อความเท่ใช่ไหมครับเห็นไหม การสร้าง character เราก็ต้องคิดบุคลิกตัวละครก่อนนะครับว่าเราอยากให้ตัวละครนั้นมีลักษณะบุคลิกเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับอาจจะต้องมีการสเก็ตภาพขึ้นมาก่อนนะครับอ่าแล้วก็เสื้อผ้าเห็นไหมนักเรียน เสื้อผ้าหน้าผมเห็นไหมครับอ่านักเรียนอาจจะไปดูนิตยสารแฟชั่นหรือว่าอาจจะคิดเสื้อผ้าเองก็ได้นะครับเห็นไหม บุคลิกเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะทำไงให้ตัวละครของเราดูหล่อดูเท่ใช่ไหมครับอ่าเราก็ต้องจับบุคลิกให้ให้ได้ก่อนว่าแบบ เราก็ต้องวาดบุคลิกขึ้นมาก่อนว่าอ่าอยากให้เท่อยากให้โพสท่าแบบไหนถึงจะดูเท่นะครับเห็นไหมครับ เราอาจจะโพสเองก็ได้แล้วก็ถ่ายรูปมานะครับเพื่อเป็นงานต้นแบบแล้วก็มาวาดก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมอันนี้ก็คือแบบพวกบุคลิกของพระเอกนะครับจะมีความเท่มีความหล่อใช่ไหมครับอ่าการแต่งกายก็จะมีความเท่ใช่ไหมครับเห็นไหมอันนี้ให้นักเรียนดูการแต่งกายดูการเขียนบุคลิกของเขานะครับโอเคครับ อันนี้เรามาเป็น character ของผู้หญิงกันบ้างนะครับเห็นไหมการแต่งตัวเห็นไหมครับท่าทางก็จะดูน่ารักใช่ไหมครับอ่า character ผู้หญิงเราอาจจะว่าให้ดูน่ารักหน่อยใช่ไหมครับเห็นไหมการแต่งตัวอ่าเห็นไหมครับการแต่งตัวก็จะมีความเป็นสไตล์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะใช่ไหมครับเห็นไหม บางคนก็เป็นชุดกระโปรงใช่ไหมครับบางคนก็เป็นกางเกงขาสั้นอ่าเห็นไหม character ก็จะบ่งบอกลักษณะของผู้หญิงแต่ละคนนะครับอ่าอย่างเช่นรูปแรกเห็นผู้หญิงรูปแรกไหมก็อาจจะดูห้าวๆดูลุยๆหน่อยนะครับ รูปที่สองเป็นที่เป็นผู้หญิงใส่หมวกที่เป็นชุดกระโปรงก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อยใช่ไหมครับ อ่าส่วนรูปที่สามก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูเป็นวัยทำงานหน่อยนะครับเห็นไหม อ่าส่วนรูปที่สี่เห็นไหมครับผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายใส่เอี้ยมสีเหลืองอาจจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังเรียนใช่ไหมครับอ่า รูปที่ห้าก็จะเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับก็จะดูมั่นใจหน่อยนะครับการแต่งตัวการบุคลิกก็จะดูมั่นใจต่างจากบุคลิกของคนที่สี่นะครับบุบุคลิกของคนที่สี่ก็อาจจะดูแบบเขินอายอาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้นะครับเห็นไหมครับบุคลิกก็จะบอกลักษณะของแต่ละบุคคลได้นะครับว่าบุคคลนั้นลักษณะเป็นยังไงนะครับ ครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ นักเรียนครับ ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนกัน รักษาสุขภาพด้วยนะลูกนะ โอเคครับ